สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสามชั้นคลุกฝุ่นนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีเนื้อหมูสามชั้น พริกป่น น้ำปลา ข้าวคั่ว น้ำตาลทราย และซอสหอยนางรมนะคะ มาหมักหมูสามชั้นกันเลยนะคะ ใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไปเจ็ดร้อยกรัมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่นสองช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลละลายค่ะ หมักทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะ เมื่อเราหมักครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็นำมาจัดเรียงใส่ตะแกรงค่ะ เพื่อที่จะอบนะคะ ถ้าใครที่จะทอดก็ทอดในกระทะได้นะคะ หรือว่าจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันได้ค่ะ เสร็จแล้วอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบองศา สี่สิบนาทีค่ะ สามชั้นคลุกฝุ่นที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ คงอร่อยมากเลยค่ะ สามชั้นคลุกฝุ่นเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ